ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยอยู่ที่โซนกระบะนะคะ กระบะหล่อๆเพียบเลยค่ะ จัดมาให้อีกหนึ่งคันเข้าใหม่ จะบอกว่าสีนี้สวยมาก นะคะ เป็นสี สีอะไรคะทุกคน นี่นะคะ ให้ดูกันนะคะ อาจจะแบบเห็นไม่ชัดนะ เป็น Ford Ranger XLT สองจุดสอง ปี สองพันสิบแปด Hi-Rider นะคะ คันนี้รถแบบสีน้ำทะเลอะทุกคนนะคะ สวยๆเลย กระจังหน้าโครเมียม Ford นะคะ แบบนี้มาให้ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซล พอลงแม็กยางใหม่ให้แล้วนะทุกคนนะคะ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ เป็นยางขอบ สิบแปด นะจ๊ะ แม็กใหม่ๆด้วย กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจกค่ะ มือจับนะคะ สีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถนะคะ สำหรับคันนี้ก็เป็นตัว XLT Hi-Rider นะคะ สำหรับใครที่คือชอบทาง Ford อยู่แล้วนะคะ จะบอกว่าคันนี้เป็นรถที่ดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะสำหรับ Ford Ranger XLT นะคะ มีกล้องหลังให้หนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ นี่เลยจ้านะคะสำหรับภายในก็จะได้พื้นที่นะคะ ได้พื้นที่รถนะคะ กว้างๆนะคะ สะอาดๆนะคะ บรรทุกของได้ เดินทางกันได้สนุกๆเลยนะคะ เอาไปทำงาน เอาไปทำมาหากินได้เลยนะคะ สำหรับภายในนะคะ นี่ก็จะได้พื้นที่นะคะ ห้องผู้โดยสารที่ได้ความกว้างนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ เบาะเขาแน่นมากอะทุกคนนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นผ้าที่ให้ความแข็งแรงนะคะ รับน้ำหนักได้ดีเลยนะคะ นี่ ได้ไฟกลางเก๋งมาให้ด้วยนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ รถสี่ประตูนะคะ ยกสูงก็จะได้ที่นั่งกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นั่งกันได้สบายๆเลยนะคะ เอาล่ะนะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะพลอยพกมาให้ มีให้ถึงสองดอกสวยๆแบบนี้เลย ครบชุดเลยนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ก็เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันมาให้เลยนะจ๊ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ รถปี สิบแปด Ford Ranger XLT Hi-Rider ปี สิบแปด คันนี้ไมล์วิ่งไป เก้าหมื่นหกพัน นะคะ มาพร้อมกับบัตบูธหนึ่งตัวนะคะ เท่ๆเลยอะ่ะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัย Ford นะคะ โลโก้สวยมาก Cruise Control อยู่นี่แล้วนะคะ นี่นะคะ ตรงกลางนะคะ ได้จอขนาดใหญ่เลยนะ เดี๋ยวพลอยปรับเบาะให้สบายก่อนนะ มาค่ะ ปรับเบาะกันให้สบาย เหยียบเบรก นี่ค่ะ อ่ะ เรามีกุญแจ นี่นะคะ เสียงเขาแบบรุ่มนะคะ เสียงเหมือน Raptor เลย เสียงเหมือน Everest เลยนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ของเขานะทุกคน นี่ค่ะ ได้จอตรงกลางเป็นจอ Ford นะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ จอขนาดใหญ่ๆนะคะ แอร์ก็ปรับกดปุ่มได้เลยตรงนี้นะคะ เป็นจอ Android ทุกคน ได้กล้องมองหลังนะคะ คมชัดแบบนี้มาให้นะคะ นี่นะคะจอ Android เพื่อเชื่อมต่อทุกอย่างได้นะคะ เข้าแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยค่ะ ได้ขับรถเกียร์ออโต้สบายๆนะคะ แบบนี้มาให้ด้วย book service ติดรถมาให้นะคะ นี่ไฟหน้าเก๋งนะคะ นี่ค่ะ กล่องแว่นนะคะ แข็งแรงมาก วัสดุเขาแข็งแรงมากๆทุกคน ม่านบังแดดมีไฟส่องสว่างให้ด้วย มีกระจกให้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลย ดูดิจอ Android ทุกคนนะคะ เข้าเชื่อมต่อ Music Radio Video Bluetooth จี พี เอส ได้นะคะ จอใหญ่สวยมากๆเลยนะคะ มีวัด boost ให้ด้วยนะ นี่จ้ะนี่คือบรรยากาศด้านในนะคะ เป็นรถตัวสูงขับสบายๆ สาวๆ ก็ขับได้นะคะ ถ้าใครชอบคันนี้สนใจคันนี้อยากได้คันนี้นะพลอยส่งให้ฟรีเลยถึงบ้าน จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ คันนี้ราคาพิเศษเพียง สี่ร้อยยี่สิบเก้า สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย นะคะ อยากให้พี่ส่งที่จังหวัดไหนพิมพ์บอกด้านล่างได้นะคะ หรือว่าสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ได้หมดเลยนะคะพลอยส่งให้ฟรีนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายนำ้มันเครื่อง เช็คทุกระบบให้พร้อมใช้งานนะคะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย อยากได้คันนี้อย่ารอช้านะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ